อีกที สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ S H สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ P H นะคะ อ่า อันนี้คือตัว standard หางปลา standard นะคะ เดี๋ยวเราไปดู เกลียวนอก เกลียวนอก standard สนใจตัวไหนถามได้เลยนะ ถามได้นะคะ สินค้าพร้อมส่ง อ่านี่เกลียวนอกนะ เห็นไหมเกลียวจะอยู่ข้างนอกชัดเจนว่าเกลียวอยู่ข้างนอกและอยู่ข้างนอกและอยู่ข้างนอกนะคะ มีคำถามถามได้จ้า อยากดูสินค้าตัวไหนในตะกร้าบอกได้ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ อยากดูตัวไหนบอกได้เลย เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ
อันนี้พา
โอ้โหโอ้เสียงดัง
พาเลท
เสียงดัง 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 ทำไมเสียงมันดัง ตัวนี้เป็นเกลียวนอกนะคะ เกลียวนอกรุ่น standard นะคะ เป็นข้อต่อลมนะ สินค้าอุตสาหกรรม ใครได้ใช้ ใครที่มีปั๊มลมนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทั่วไป ใครมีโรงงานอุตสาหกรรมก็ใช้ได้นะคะ ร้านปะยางที่เราไปปะยางรถยนต์เขาก็มีปั๊มลมใช่ไหมอ่า ก็ใช้ของเราได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ วัตถุดิบเป็นเหล็กนะคะ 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 ใช้กับลมนะคะ ใช้กับลม โอ้มึนหัวเออแม่ค้ามึนหัวไง แม่ค้าก็อยากมึนหัวเนาะ วันๆไม่ทำอะไรมึนหัวไปมึนหัวมา ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเกลียวนอกนะคะ รุ่นเกลียวนอก มีด้วยกันสี่ไซส์ก็คือเกลียวหนึ่งหุน เกลียวสองหุน เกลียวสามหุน เกลียวสี่หุนนะคะ อ่า เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย สินค้าพร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่ง diameter เท่ากัน diameter เท่ากันนะคะ diameter เท่ากัน อ่าฮะ อ่าฮะเจ็บขา Diameter เท่ากันนะคะ ทั้งสี่ สี่ไซส์เกลียว อันนี้คือตรงที่ไม่เท่ากันคือเนี่ยเกลียวหนึ่งหุน เกลียวสองหุนเห็นไหม เกลียวสามหุนเห็นไหม เกลียวสี่หุนอ่ะจุดนี้คือจุดที่ต่างนะคะส่วนตัว รูซ็อกเก็ตคือเท่ากันเวลาใช้งานมันก็จะสะดวกนะ หยิบจับใช้งานก็จะสะดวกนั่นเอง สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะกดแชร์ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะแจ้งได้เดี๋ยวหยิบให้ดู สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ทัน เล็งๆตัวไหนอยู่บอกได้นะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะเล็งตัวไหนอยู่บอกได้นะคะ
เล็งๆตัวไหนอยู่
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะเล็งตัวไหนอยู่บอกได้นะ เราขายข้อต่อลมนะคะข้อต่อลม ตืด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 สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ ตัวนี้มีปลั๊กด้วยนะอันนี้หนึ่งหุนสองหุน สามหุนสี่หุนอ่ามีปลั๊กเหมือนกันเดี๋ยวหยิบปลั๊กให้ดู ปลั๊กก็มีสี่ไซส์เหมือนกันนะคะปลั๊กก็มีสี่ไซส์เหมือนกัน หายไปไหนหายไปไหน ไทซี่นี่ไซส์อะไร มาตอบเร็วตอบได้ จะตบมือให้ไม่นี้แหละค่ะ เห็นไหมปลั๊กเท่ากันนะปลั๊กเท่ากัน ตัวที่ต่างคือตรงนี้ตรงเกลียวนะคะตรงเกลียวนะ หนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนนะคะ ตัวปลั๊กเท่ากันตัวปลั๊กเท่ากันอ่าสนใจตัวไหนแจ้งได้อุ้ยทำไมเก้าอี้มันเบี้ยวๆสนใจตัวไหนแจ้งได้นะคะเสียงของเราชัดเจนดีใช่ไหมจ๊ะ อ่าเราก็จะฟังเสียงชัดเจนดีอ่าโอเค เข้ามาแล้วกดแชร์เลยจ้ากดแชร์ได้เลย ตัวนี้เรียกว่าตัวเกลียวนอกนะคะตัวเกลียวนอก ค่ะ สนใจตัวไหนบอกได้นะคะบอกได้เลย <coughs> บอกได้เลยนะคะ มีสินค้าพร้อมส่งนะคะมีสินค้าพร้อมส่งนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ โค้ดในการสั่งซื้อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอส เอ็ม ตัวปลั๊กก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ พี เอ็ม อ่าเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยกดแชร์ได้เลยสินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งค่ะ ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว เกลียวในอันนี้เกลียวนอกเห็นไหมเกลียวอยู่ข้างนอกมองด้วยตาเปล่าเห็นได้ชัดว่าเกลียวอยู่ข้างนอก ไปดูเกลียวในเกลียวในก็เกลียวจะอยู่ข้างในต้องตะแคงให้ดูนิดหนึ่งนะเห็นเกลียวเนาะ เกลียวจะอยู่ข้างในนะคะนี่เกลียวใน สินค้าพร้อมส่งค่ะ สนใจตัวไหนบอกได้เลยนะคะอ่ะเกลียวหนึ่งหุนเห็นไหมเห็นเกลียวไหมเห็นเกลียวใช่ไหมอ่ะเกลียวจะอยู่ข้างในนะคะนี่ก็คือเกลียวใน เกลียวหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนอ่ะเราจะตะแคงเอียงให้ดูเห็นเกลียวนะคะ <coughs> เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยสินค้าพร้อมส่งทุก part นะคะสินค้าพร้อมส่งทุก part มีคำถามสนใจตัวไหนอยากจะลองซื้อไปใช้ดูสามารถสอบถามแอดมินได้นะคะสอบถามแอดมินได้นะคะ แอดมินพร้อมตอบนะทักเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเกลียวในนะคะเกลียวในนะ สนใจกดถามเข้ามาได้เลยนะคะกดถามเข้ามาได้เลยนะคะสินค้าพร้อมส่งนะคะ Diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะ diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะเห็นไหม diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากัน แล้วก็มีซีลมีวาล์วนะคะ แยกจำหน่ายด้วยเผื่อแบบใครแบบเออยังฉันไม่อยากได้ทั้งตัวฉันอยากซ่อมบำรุงทักเข้ามาสอบถามกดดูในตะกร้านะคะตะกร้าเรามีอะไรขายนะคะเข้าไปดูในตะกร้าได้นะคะตะกร้า TikTok ของเรานะมีอะไรนะคะ สินค้าพร้อมส่งใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยแจ้งเข้ามาได้เลยสินค้าพร้อมส่ง นะคะ เกลียวหนึ่งหุนเกลียวสองหุนเกลียวสามหุนและเกลียวสี่หุนนะ มีตัวปลั๊กด้วยนะคะมีตัวปลั๊กด้วยตัวปลั๊กก็จะมีสี่ไซส์เหมือนกันนะคะปลั๊กมีสี่ไซส์เหมือนกันเกลียวในเนาะเกลียวใน พร้อมส่งนะสินค้าพร้อมส่งนะคะเป็นวัตถุดิบเป็นเหล็กนะคะเป็นเหล็กนะคะวัตถุดิบเป็นเหล็กนะคะ อ่ะตะแคงให้ดูให้ไฟมันส่องเห็นเกลียวนะเกลียวในนะคะเกลียวในอ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะสนใจสินค้าตัวไหนแจ้งเราได้เลยนะคะแจ้งเราได้เลยสินค้าของเราพร้อมส่งนะคะของเราพร้อมส่ง สนใจตัวไหนแจ้งได้นะคะสนใจตัวไหนแจ้งได้นะ มีคำถามถามได้นะคะมีคำถามถามได้นะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครจ้า เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะแจ้งได้แบบเออขอดูสินค้าในตะกร้าที่อะไรเงี้ยเราก็จะจัดให้นะ ตัวนี้เกลียวในนะคะเกลียวในนะเป็นรุ่น standard นะคะเป็นรุ่น standard นะคะ โค้ดในการสั่งซื้อนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ S F นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กนะคะก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบว้ายแม่ตกตกไปไกลเลย ยี่สิบตกไกลมากแป๊บหนึ่ง เออเอออมยากตัวอ้วนติดพุง <laughs> นะคะก็ติดพุงก้มยากอีก เอาใหม่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ P F นะคะโค้ดในการสั่งซื้อของเกียวในโอเค ไปดูน็อตล็อกสาย พี ยู กัน น็อตล็อกสาย พี ยู มีสามไซส์นะคะมีสามไซส์นะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สนใจตัวไหนทักเข้ามาสอบถามได้เลยสอบถามได้เลย อยากดูสินค้าตัวไหนก่อนแจ้งเข้ามาได้นะเอาลิดูไปไหนเนี่ย ฮัลโหล หายแล้ว มันไม่ได้หายไปอ่ะมันหาไม่เจอ ห้าคูณแปด หกจุดห้าคูณสิบและแปดคูณสิบสองเราตะโกนให้กระต่ายตกใจเล่นๆเนี้ย กระต่ายกระต่ายบอกว่าสักวันหนูจะหัวใจวายเพราะหม่ามี หม่ามีตะโกนไม่บอกไม่กล่าว สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง
เจี๊ยบเห็นยัง
กำลังตอกแตกตอกแตกอยู่เนี่ย
แล้วไปเสร็จพี่เจี๊ยบหายก่อนยัง
ฮะ
หายไปเสร็จอ่ะ
ยังไม่ได้หา
พวกใครเนี่ย
เดี๋ยวค่อยหา ตอกแตกตอกแตกแป๊บหนึ่ง
ของดีเลยนะ
ฮะ
ของดีเลยนะ
มาตอนไหนบินวะ
มันมีเก้ารายการพูดมาแล้วนะวันนี้
เหรอ เข้ามันอยู่ใน ไลน์ แอดเหรอ
ไป
อ้าวตายแล้วเดี๋ยวต้องปิดเครื่องหนึ่ง
บินสองบิน
ดีมาก
เร็วออกมาก่อนเล่นก่อนเรียนยังไม่ได้จับเก่าเลย เร็ว โอ้ย แขนไม่ถือแขนไม่ยาว
เดี๋ยวจะซื้อไม่ใช่เดี๋ยวจะซื้อสั่งบ้านไว้ให้เก่า
บ้านอะไรอีก
เก่ามีบ้านแครอทแล้ว
นี่เร็วเล่นมาเล่นก่อน
เก่ามีเก่าจะมีบ้านแครอทเป็นของตัวเอง วันนี้สั่งบ้านแครอทให้เก่าไป
เร็วเร็วมาเล่นกันก่อน ใช่เวลานอนที่ไหนเรามาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ย ตาเล็กลงเล็กลงแล้ว เด็กน้อย
เดี๋ยวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวโทรบอกเลยกันเพราะว่ามันสองบิน
โอเคโอเค ของพี่นะพี่เอาจะได้เช็คของด้วย
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะเตรียมของส่งอยู่นะคะกำลังเตรียมของส่งอยู่นะ อ่ะใครเข้ามาแล้วสามารถกดทักเข้ามาสอบถามได้นะคะตอนนี้กำลังเตรียมของส่งอยู่นะคะ กำลังเตรียมของส่งอยู่นะคะ